เราก็กลับมาพบกับช่อง JL View กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรานะคะก็จะมารีวิวบ้านที่เราสร้างฉลองครบ 7 ผู้ติดตามนั่นเอง เย้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คือซึ่งเราเพิ่งเห็นนะว่า 7 ผู้ติดตามและขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านป้ายตรงนู้นกันเนาะ ค่ะตรงนี้ก็จะเขียนว่า Thank you for subscribe ก็คือภาษาไทยคือขอบคุณ 7 ผู้ติดตามนะคะ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งมาก ๆ เลยนะคะสำหรับ 7 ผู้ติดตามนะ เราค่อนข้างที่จะดีใจนะคะ เพราะว่า เออไม่อยากจะรู้ว่ามันจะแบบ ขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ บางคนมันอาจจะดูน้อยนะคะแต่สำหรับเราคือมันมากมากๆเลยนะ เพราะว่าเราก็เป็นมือใหม่ด้วยนะคะโอเคไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยดีกว่านะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ที่เราเอาบาร์มานะคะ เป็น บาร์ที่มันเอาไว้ออกกำลังกายนะคะ เอามาทำเป็น ราวตากผ้านะ คือเราแบบไปเจอของคนอินโดนีเซียใครยังไม่ได้ดูไป ดูคลิปเก่านะคะ ที่เขาทำแบบราวตากผ้า เออ นั่นแหละมัน ค่อนข้างที่จะเอามาประยุกต์ใช้ได้ก็เลยลองเอามานะคะ แล้วก็แบบมันได้แบบนี้จริง ๆ นะคือแบบดีมากตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องซักผ้านะคะ แบบมาซักผ้าตรงนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนกันนะคะ มันไม่เชิงสองชั้นนะคะ ถ้าในตัวบ้านนะ ตรงนี้ก็จะมีเป็น ห้องครัวแบบลอยฟ้าแบบครอบครัวอะไรอย่างนี้นะคะอ้อวันนี้นะคะ งดละครสั้นหนึ่งวันนะคะ โอเค คือแบบเราดองละครสั้นมาเยอะมากคือแบบเยอะมากจริง ๆนะคะ คือแบบ วันไหน คือเราสามารถลงได้ทุกวันเลยนะคะ คือแบบ ถ่ายไว้เยอะเก็บไว้เยอะมากจริง ๆ ตรงนี้ก็จะมีเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ เป็นบ้านต่างระดับนะ ตรงนี้ก็จะเป็น ครัวนะคะ คือ ห้องกินข้าวคือจะอยู่ข้างบนเลยนะคะ คือจะแบบบรรยากาศดีมากตอนเย็นๆเนาะ ตรงนี้ก็แล้วก็เข้ามาอยู่ส่วนของห้องนอนแล้วนะคะ แบบเร็วไหมล่ะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นที่ นั่งแบบ built-in นะคะ มี ตู้เสื้อผ้าอยู่ในตัวด้วยอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีไฟนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสอง มันไม่ใช่ชั้นสองนะ มันเป็นแบบบ้านต่างระดับนะคะ ประมาณนั้น ตรงนี้ก็จะมีเป็นให้นอนนี่ แบบดูน่านอนมากเลย เราชอบบ้านแบบนี้มากๆเลยนะ เหมือนบ้านในฝันอะไรอย่างนี้นะคะ คืออันนี้นะคะคือบ้านในฝันของเราเลยนะ เราอยากมีบ้านแบบนี้นะคะคือมันสวยมากเลยนะ คลิปนี้ก็มาแบบสั้นๆนะคะ 2 นาทีอะไรอย่างนี้ วันนี้ก็จะ ลงเลยนะคะ ก็คือจะไม่ตัดต่อนะ คลิปนี้คือจะเสร็จแล้วลงเลยนะคะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย